คำเตือนตัวเลขที่นำมาเสนอเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ขอให้ท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสที่ 27 พฤษภาคม 2564 ครับ เรามาพูดเรื่องตัวเลขกันเลยนะครับ ครับวันนี้ลุงจ๊าบได้นำเอานิตยสารลาภลอยครับ เลขนิตยสารลาภลอยมาฝากท่านผู้ชมครับ นิตยสารลาภลอยให้ 6252 เน้น 62 ครับ มี 64 66 67 57 56 54 ครับ และอีกชุดหนึ่งก็มี 96 ครับ 56 ครับ เน้นตรง 96 ครับ 2 ตัวก็มี 99 98 95 55 58 59 ครับ ส่วนเลข 3 ตัวก็มี 964 954 ครับมาต่อกันด้วยศิลาเลขครับ ให้ 5464 ครับ วงไว้ที่ 5262 3 ตัวก็มี 552 562 ครับ และอีกชุดหนึ่งก็วงไว้ที่ 56 และ 96 ครับ ตัวที่วงไว้นะก็คือตัวเน้นครับ มาต่อกันด้วยอาม่าให้ลาภครับ ให้ 68 กับ 58 ครับ ส่วน 3 ตัวก็มี 564 554 ครับ ครับมาต่อกันครับ มาต่อกันด้วย นอนมาครับไม่ได้หามมาครับ มี 4393 ครับ แล้วก็ 47 44 63 46 97 94 93 96 3 ตัวก็มี 547 597 ครับมาต่อกันด้วยลาภลอยฟันธงครับ ข้อมูลหลักสิบครับ 83 ครับ 584 84 86 82 87 ครับ วงไว้ตรงที่ 84 กับ 87 ครับ หลักสิบเลขท้าย 2 ตัวครับ 5 กับ 8 ครับ มี 56 53 54 59 วงไว้ตรงที่ 58 กับ 59 ครับ มาตรงนี้ก็เป็นท้ายคลิป ก็เป็นการสรุปและวิเคราะห์ของลุงจ๊าบพารวยครับ ครับ คู่โต๊ดก็มี 63 67 69 59 แล้วก็มี 43 13 14 74 ครับ ส่วนชุดเต็งโต๊ดก็มี 0 4 3 2 6 9 8 6 3 1 7 4 8 1 3 8 5 9 ครับ คู่โต๊ดก็จะมีอยู่ 8 ชุด แล้วก็ชุดเต็งโต๊ดก็จะมีอยู่ 6 ชุดครับ ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ครับ ลุงจ๊าบพารวยครับ สรุปและวิเคราะห์ครับ ครับยังไงแล้วก็เป็นเพียงการคาดเดาครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปต่อๆไปครับ โปรดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้เห็นคลิปของลุงจ๊าบครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ